ปีพ.ศ. 2493 เตี่ยขายสวนที่สามย่านด้วยมูลค่า 60,000 บาทเท่ากับตอนที่ซื้อมา ตอนนั้นครอบครัวของเรามีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคน คือพี่ชายที่ถัดจากผม พี่ชายเกิดตอนที่เตี่ยไปทำสวนที่สามย่าน และหลังจากขายสวนกลับมาอยู่กรุงเทพในปีนั้น ลูกชายคนสุดท้ายของครอบครัวก็ถือกำเนิดขึ้น ก็คือผมนี่เอง เตี่ยตั้งชื่อให้ว่าลีอุ้ยเซ้ง นั่นคือชื่อจีนของผม ลีอุ้ยเซ้งนั้นแปลเป็นภาษาไทยว่า ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ คำว่าเซ้งซึ่งเป็นคำท้ายของชื่อ ถ้าเรียกตัวเดียวโดดๆแปลได้สองอย่าง จะแปลว่าเป็นเทพเจ้าก็ได้ หรือจะแปลว่าความสำเร็จก็ได้ ผมจึงเป็นสมาชิกคนสุดท้ายที่เกิดที่บ้านศาลาแดง สรุปก็คือพี่น้องของเราทั้งหมด8คนเกิดที่ศาลาแดงทั้งสิ้น มีอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่อยากข้ามไป เตี่ยบอกว่าตอนก่อนที่จะขายสวนแล้วเฮเม้งฝันว่า มีผู้ชายที่มีลักษณะเป็นเทพเจ้าจีนมาเข้าฝันให้บอกเตี่ยว่าอยากขายสวนนั้น หลังจากที่ขายไปแล้วยางก็ขึ้นราคาแบบไม่น่าเชื่อ เตี่ยบอกกับลูกๆว่า นั่นคือเทพเจ้าที่อยู่ในศาลเจ้าหนองแตงโมซึ่งเป็นเจ้าที่ของที่สวนที่เราอยู่นั่นเอง ก็คงเป็นเพราะว่า ในชีวิตของเตี่ยนั้น เตี่ยทำแต่เรื่องที่ถูกต้องดีงามตลอดมาทั้งชีวิต อะไรที่เป็นความไม่ถูกต้อง เตี่ยจะไม่ทำ สิ่งที่เตี่ยพร่ำสอนลูกทุกคนก็คือคุณธรรม3ประการที่ประกอบไปด้วย 1. คือกตัญญูรู้คุณ 2. คือซื่อสัตย์มีน้ำใจต่อทุกคน 3. คือต้องมีความรับผิดชอบ เตี่ยบอกว่า คุณธรรมนั้นต้องมีอยู่ประจำใจของคนทุกคน ต้องทำให้เคยชินจนกลายเป็นนิสัยจึงจะเป็นคนดีได้ และตำนานที่พวกเราเรียกกันว่าสวนเก่าก็จบลงตรงนี้ เกือบ4 ปีที่หนองแตงโมอำเภอแกลงจังหวัดระยอง ก็เลยกลายเป็นแค่บันทึกหน้าหนึ่งของครอบครัวของเรา แต่ว่าเรื่องราวเกี่ยวกับการดิ้นรนต่อสู้ชีวิตของเตี่ยและครอบครัวของเรายังมีอีกมากมายนัก มันเป็นการดิ้นรนต่อสู้ชีวิตของคนรุ่นเก่าที่ต้องฝ่าฟันด้วยความยากลำบากกว่าคนในยุคนี้มากนัก จากสามย่านอำเภอแกลงกลับสู่ศาลาแดงที่กรุงเทพ ตำนานการต่อสู้หน้าใหม่กำลังจะเกิดขึ้น ประมาณช่วงปีพ.ศ. 2497 เตี่ยเริ่มคิดถึงอาชีพใหม่ นอกจากการขายของซึ่งไม่ค่อยมีอนาคตในด้านบวกแล้ว เตี่ยคุยกับลุงที่เป็นพี่ชายของแม่ที่เขาอยู่สวนพลู ลุงทำสวนฝรั่งอยู่ที่สวนพลู และในคูคลองร่องสวนของลุงนั้นเขาเลี้ยงปลาเมืองจีนซึ่งถือเป็นอาชีพที่ดีพอใช้ คนจีนสมัยก่อนจะเป็นพวกที่มีความเป็นชาตินิยมค่อนข้างสูง แม้แต่ปลาซึ่งมีมากมายในเมืองไทยทั้งปลาน้ำจืดและปลาทะเล แต่คนจีนไม่นิยมชมชอบแต่จะกินปลาเมืองจีนที่เรียกกันว่าซ่งฮื้อเฉาฮื้อและปลาหลีฮื้อซึ่งเป็นปลาที่มาจากเมืองจีน เขาบอกว่ามันอร่อยทั้งที่ที่จริงแล้วก้างมันเยอะมากเพียงแต่ว่ารสชาติของเนื้อปลานั้นหวานกว่าปลาบ้านเรา เพราะความนิยมของคนจีนในเมืองไทยจึงมีอาชีพเลี้ยงปลาเกิดขึ้น โดยการนำเข้าลูกปลาจากเมืองจีนแล้วก็เลี้ยงเป็นปลาใหญ่ที่เมืองไทย กลายเป็นสินค้าขายดิบขายดี การเลี้ยงปลานั้นจะมีคนเลี้ยงสองประเภท พวกแรกก็คือการนำเข้าลูกปลาจากเมืองจีนตัวเท่าหัวไม้ขีด สั่งเข้ามาในเมืองไทยตัวละหลายสตางค์อยู่ เนื่องจากเป็นปลาที่ค่อนข้างสะอาดและเลี้ยงยาก จึงต้องมีการบริบาลลูกปลาดูแลอย่างดี เลี้ยงจนได้ขนาด8นิ้วแล้วก็ขายต่อให้กับบ่อปลาทั่วๆไปซื้อไปเลี้ยงต่อเป็นปลาใหญ่อีกทีหนึ่ง เตี่ยเป็นคนประเภทชอบทำอะไรที่มันใหญ่ๆอย่างที่เขาเรียกกันว่า เล็กๆไม่ใหญ่ๆทำ หลังจากที่ใช้เวลาศึกษาอยู่ช่วงระยะเวลาหนึ่งเตี่ยก็ตัดสินใจว่า จะเป็นผู้สั่งนำเข้าลูกปลาจากเมืองจีนแล้วก็มาเลี้ยงจากปลาตัวเล็กๆเพื่อขายให้กับพวกที่เลี้ยงปลาใหญ่ จะได้มีปริมาณมากพอที่จะนำไปสู่การทำเงินได้ค่อนข้างสูง อาชีพเลี้ยงปลาเมืองจีนของเตี่ยจึงกลายเป็นอาชีพใหม่ของบ้านเราตั้งแต่นั้น อย่างแรกที่เตี่ยต้องทำก็คือหาเช่าที่ทำบ่อปลา ก็ไปติดใจทำเลที่หนึ่งอยู่ที่ถนนวิทยุ ที่นั่นเป็นบ้านของพระยาบดินทร์เดชานุชิตอดีตเสนาบดีกระทรวงกลาโหมในรัชกาลที่ 6 ซึ่งมีบริเวณกว้างหลายสิบไร่ อาศัยที่ว่าเคยไปส่งหมากส่งพลูให้กับคุณหญิง เตี่ยเลยไปขอเช่าที่จากคุณหญิงเพื่อทำบ่อปลาที่บริเวณหน้าประตูสวนลุม พื้นที่ที่เช่าน่าจะประมาณสัก10 กว่าไร่ คุณหญิงก็ตกลงให้เช่าเพราะรักในนิสัยของเตี่ย คุณหญิงคิดค่าเช่าในราคาถูกๆเมื่อได้สถานที่แล้วก็จ้างคนงานมาขุดบ่อทำบ่อเลี้ยงปลาทันทีเตี่ยจ้างคนมาขุดบ่อปลาวันหนึ่งวันหนึ่งเป็นร้อยคน ส่วนแม่ก็เริ่มเข้ามาช่วยที่บ่อปลาตั้งแต่ตอนนั้น ช่วยหุงหาอาหารเลี้ยงคนงานแล้วก็ต้องช่วยดูแลเรื่องอื่นๆเมื่อได้บ่อปลาตามที่ต้องการแล้ว เตี่ยก็เริ่มสั่งพันธุ์ปลาจากเมืองจีน โดยสั่งมาทางเครื่องบินผ่านกระทรวงเกษตร จำได้ว่าปีแรกสั่งเข้ามา1ลำเครื่องบินแต่ไม่รู้ว่าจำนวนลูกปลาที่สั่งเข้ามา1ลำเครื่องบินนั้นมีกี่ตัว อาหารที่ใช้เลี้ยงลูกปลาเล็กๆจะเป็นไข่แดงบดละเอียด วันหนึ่งวันหนึ่งจะต้องใช้ไข่ไก่เป็นพันๆฟอง ต้มแล้วก็แกะเอาแต่ไข่แดงใส่ครกหินขนาดใหญ่มาก ตำจนฟูแล้วก็เอาแป้งหมี่มาคลุกเพื่อให้เวลาไข่อยู่ในน้ำนั้นก็จะลอย ก็จะกลายเป็นอาหารที่ลูกปลาขึ้นมาตอดกินได้ จะเห็นว่าขั้นตอนนั้นค่อนข้างยุ่งยาก ก่อนที่จะปล่อยลงสู่บ่อเลี้ยงต้องไม่ให้มีปลาอื่นหลงเหลืออยู่ในบ่อเลยจะต้องเอาปลาอื่นขึ้นจากบ่อให้หมดเพราะว่าพวกปลาที่กินเนื้อพอเจอลูกปลาก็จะกินหมดลูกปลาซึ่งตัวละ 20-30 สตางค์ก็จะไม่เหลือเลย ปลาที่ดุร้ายที่สุดก็คือปลาช่อน ถ้ามีปลาช่อนหลงอยู่ในบ่อไม่กี่ตัวก็ไม่ต้องหวังเลยว่าจะมีลูกปลาโตขึ้นมา สิ่งที่ต้องทำก็คือเอาโลตินซึ่งเป็นพืชชนิดหนึ่งที่ใช้เบื่อปลาได้เอาลงครกใหญ่ๆตำเสร็จแล้วก็เอาใส่ถังน้ำ แล้วก็เอาน้ำใส่ลงไปก็จะกลายเป็นน้ำสีขาวๆคล้ายน้ำนมสาดลงไปในบ่อ พักเดียวปลาที่อยู่ในบ่อนั้นก็จะเมาแล้วก็ลอยเป็นแพขึ้นมาให้ตักโดยดี ปลาที่เบื่อโดยโลตินนี้สามารถนำไปทำเป็นอาหารกินได้เลยเพราะโลตินไม่ใช่สารพิษ เป็นสารจากพืชธรรมชาติ นี่คือภูมิปัญญาของคนสมัยก่อนที่เหมือนจะสูญพันธุ์ไปแล้ว เลี้ยงปลาจนตัวขนาด6นิ้วถึง7นิ้วจึงจะขายได้ให้กับพวกที่เลี้ยงปลาใหญ่เอาไปเลี้ยงอีกทีหนึ่ง ปี2ปีแรกที่มาลงทุนเลี้ยงปลาเมืองจีนต้องถือว่าประสบความสำเร็จค่อนข้างมาก แต่ละปีได้กำไรค่อนข้างสูงจนกระทั่งฐานะร่ำรวยขึ้นมา ถ้าเป็นยุคปัจจุบันก็คงจะเรียกว่าเป็นเศรษฐีแล้วเพราะยุคนั้นการที่คนมีเงินเป็นล้านนี่ต้องเรียกว่าเป็นมหาเศรษฐีเลย ยุคนั้นเป็นยุคหลังสงครามโลก มหาอำนาจทั้งสองฝ่ายก็คือรัสเซียกับอเมริกาต่างก็ชอบแสดงแสนยานุภาพโดยการทดลองระเบิดนิวเคลียร์ แต่ละครั้งที่ชาติมหาอำนาจทดลองนิวเคลียร์กัมมันตภาพรังสีสร้างปัญหาให้กับปลาที่เลี้ยงจนเสียหายมากมายมหาศาล ในขณะที่ครอบครัวของเรากำลังสำลักความสุข